เออเอา เดินทั่วไปเวลานี้ก็ตามหาอาจารย์เกลิกอยู่ นี่ก็เป็นตุ๊กตาเด็ก สวยงาม สะสมไว้แยะเลยเด็กทุกประเภทนะครับเล็กๆน่าเอ็นดู อันนี้คงจะไม่ใช่ของเล่นสำหรับเด็กคงจะเก็บเอาไว้เป็นเครื่องโชว์ให้ใครเขาเห็นดูกัน นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องอะไร ชาวนาชาวไร่ ซึ่งอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ผมเชื่อว่าเป็นฝีมือของพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยา ซึ่ง เขามีนี่ ที่ปั้นอะไรออกมาเนี่ยนะครับนี่มันเป็นชีวิตอย่างหนึ่งของชาวชนบท พี่น้องชาวนากำลังทำการไถนาอยู่นะครับ มันแสดงถึงว่าประเทศไทยเรานั้น มีความเจริญรุ่งเรืองก็ เพราะบรรดาพี่น้องชาวนาแล้วก็นี่อะไรทำการฟัดข้าว นะฮะมีไอ้ ข้าวปกข้าวเปลือกอะไรอยู่ในนี้เสร็จครับอันนี้มันเหมาะสำหรับการโชว์ไว้ที่บ้านนะ อ่าโอ้สองคนนี้ก็เป็นตุ๊กตา เรียกว่า ก็ไม่ใช่เก่าเป็นตุ๊กตาก็สมัยใหม่นี่เองนะครับ น่าสนใจครับ โอ้ อันนี้เป็นเครื่องชั่งตวงสมัยเก่า ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับการวัด เครื่องตวงทั้งหลาย แล้วนี่มีอะไรมีรถไฟ รถไฟอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเก่ามาก นะซึ่งสมัยผมก็ ไม่เคยเห็น อันนี้เก่า ของเก่านะครับ เเดินไปเดินมาอ้าว เจอพอดี ท่านอาจารย์เกริกครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมา วันนี้ผมมาชม
ท่านอาจารย์ประสาน ครับ
เกี่ยวกับเรื่องพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์
ครับครับ
เพราะมีความสนใจอย่างยิ่งว่า พิพิธภัณฑ์ของท่านนั้นน่ะ ผมกล้าพูดได้ว่าในโลกนี้เนี่ยมีที่นี่ที่เดียว เพราะที่ได้สนับสนุนหรือว่าเก็บสะสมตุ๊กตาของ เด็กทั้งหลายไว้เนี่ย มากที่สุด
ครับ
ผมเชื่อว่าต่างประเทศก็ไม่มีสะสมเหมือนอย่างนี้
มีผมเคยไปดูแต่ จำนวนมากเนี่ยของผมมีจำนวนเยอะเยอะมาก
เยอะเหมือนกันนะเขามีเหมือนกันนะ
เยอะครับ เขามีแต่เขาบางบางแห่งเขามีไม่มากเท่าที่ผมเก็บ
อ๋อบางอย่าง
ฮะ ฮะฮะ
บางอย่าง
เฉพาะของเล่นสังกะสีเนี่ยบางที่เขาที่ญี่ปุ่นนะมีแต่เขาเป็นอาคารหลังเล็กๆครับผมใช่ครับ
อ๋อเขาไม่ได้ใหญ่เหมือนอย่างเราอย่างนี้ นี่ของเราเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะใหญ่โตมาก
ครับ ครับ
แล้วอาจารย์ในใช้การสะสมนานไหมครับเนี่ย
สามสิบปีครับ ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าๆตอนเนี้ยประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าปีครับ
แล้วอาจารย์คิดยังไงถึงจะมาสะสมแล้วมาทำอะไร
เพราะตอนหนุ่มๆได้วาดรูปแล้วส่งประกวดที่ญี่ปุ่นแล้วได้รางวัล
อ๋อ
แล้วก็ส่งรูปไปประกวดแล้ว พอได้รางวัลแล้วเขาก็ให้ไปรับรางวัลพอเราไปรับรางวัลเขาเห็นเราเป็นเด็กอะยังเป็นคนหนุ่มก็เลยให้เรียนภาพประกอบที่นั่นต่อสามเดือน
อ่า
มีอยู่วันหนึ่งเจ้าหน้าที่ของยูเนสโกที่เขาให้ทุนเนี่ยเขาพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ของเล่นของกิตาฮาร่า
อ๋อ
ไปเห็นเลยประทับใจเลยกลับออกมา แล้วเอาความประทับใจนั้นเก็บของเล่นสะสมต่อเนื่องมาแล้วก็ได้ทำพิพิธภัณฑ์ที่นี่ครับ
สะสม ใช้เวลาสามสิบปี
สามสิบปีครับเปิดมาพิพิธภัณฑ์เปิดมาห้าปีครับ
สามสิบปี เปิดห้าปี
ครับผม
ก็ได้รับความนิยมมาก
ครับอบอุ่นคนมาเที่ยวกัน
คนมาเยอะเพราะว่าเด็กๆนี่จะได้มาดูของอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ
มากครับ ครับ ครับครับ
ส่วนผมเองนะก็ไม่เคยเห็นบางทีเด็กแต่ของตุ๊กตาพวกนี้บางที
อันนี้อันนี้มันมามันมาจากการ์ตูนสมัยใหม่ที่
ผมยังไม่ได้เล่น อ๋อ
ที่คนญี่ปุ่นผลิตการ์ตูนเขาเรียกโตโตโร่
อ่า อ่า
และเด็กสมัยใหม่ชื่นชอบ
อ่า
ดังนั้นพี่พันธุ์ผมเนี่ยมีทั้งของเล่นสมัยใหม่ของเล่นสมัยกลางๆแล้วก็ของเล่นเก่าลึกๆลงไปเป็นร้อยปีเดี๋ยวตอนเราเดินดูกันเนี่ยแล้วก็จะได้เห็น
อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะได้เห็นว่า
ท่านอาจารย์ก็จะเห็นกับผม
สมัยเด็กๆผมได้เล่นอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ครับเมื่อกี้ ได้ข่าวว่าอาจารย์ได้พูดคุยว่าอยากดูเรือป๊อกแป๊กเดี๋ยวมีที่พิพิธภัณฑ์ผมมีครับแต่ยังอยู่ชั้นบนเดี๋ยวเราจะไปดูครับ
ครับ มีใช่ไหมฮะอ๋อ ไอ้เรือป๊อกแป๊กเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเป็นสมัยเก่าจริงๆนะอาจารย์นะ
ใช่ครับใครๆก็ได้เล่นจน
นะ มา
จนกระทั่งตอนปัจจุบันเนี่ย จีนประเทศจีนเขาก็ผลิตย้อนยุค
เอาขึ้นมาใหม่
แต่ แต่ลำไม่เหมือนสมัยยุคโบราณลำยุคโบราณก็ประมาณสักฝ่ามือหนึ่งเดี๋ยวนี้ลำเล็กๆขนาดนี้ฮะใส่เทียนสมัยก่อนใส่น้ำมันแล้วจุด
ครับ ครับ ครับแล้วจุด
ครับ
นะฮะ
มันจะไปด้วยไอน้ำ
อ่า
ครับครับ
นี่โอ้โห
ครับผม
นี่สะสมมาแยะ
ครับ
นี่อย่างเช่น เฮลิคอปเตอร์พวกนี้เนี่ยนะอืมนี่เฮลิคอปเตอร์
ฮะ ครับ
นี่จักรยาน
ครับ
รุ่นสมัยใหม่
ครับ
นะฮะแต่นี่รถ บรรทุกรุ่นเก่า
ฮะ
นะฮะ
อันรูปแบบยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ครับ
ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะฮะ แต่ว่านี่ก็ใช้คล้ายๆกับรถบรรทุกปูน
ครับบรรทุกปูนครับ
นะฮะ นี่รถถัง โอ้โห ผมไม่น่าเชื่อนะว่าอาจารย์จะ สะสมได้มากเพียงนี้
ฮะได้รวมเอาไว้
นะฮะ
เดี๋ยวยังมีจะเก่าลึกลึกลึกลงไปอีกครับ
เลยครับ
ครับ
นี่เราดูสมัยใหม่เพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่า
ฮะฮะ
สำหรับเด็กรุ่นนี้เนี่ยนะได้มีโอกาสได้เล่น
ครับ
นะฮะแต่ถ้าหากว่าผู้ใหญ่พาเด็กมาดู แล้วได้ไปเห็นของที่รุ่นเก่า เขามีมาเนี่ย
ครับ
เด็กก็จะเกิดสนใจนะ
ครับครับเด็กชอบของเล่นอยู่แล้วเด็กครับ
และ ครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะอาจารย์นะ
ครับ
ผมว่ามันจะเป็นอย่างหนึ่งซึ่งเป็นการส่งเสริมคนที่เขาทำไอ้เครื่องมือพวกนี้ออกมาขายเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อเด็กมันเห็นไอ้ของเก่าๆที่มันยังไม่เคยเกิดในตลาดยังไม่ไปเห็นก็มันอาจจะชอบ
ครับ ใช่ครับ
ชอบทีนี้มันอาจจะไปกระตุ้นให้ทำเกิดเศรษฐกิจไอ้อย่างนี้ขึ้นมาอีก
ครับผมทำทำย้อนขึ้นมาใหม่
ใช่ไหม ฮะทำย้อนขึ้นมานะฮะ
ครับครับ
อืมมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกแล้วก็มหัศจรรย์อย่างที่สุดนะครับอันนี้อัศจรรย์มากนะอาจารย์
ครับผม ครับผมครับผม
ซึ่งดูแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ว่ากี่ล้านชุด กี่ล้านชิ้นนะทั้งหมด
มีจำนวนมากครับเยอะเยอะมากมายมหาศาลเลยครับที่ผมเก็บไว้เพราะว่าบางทีเราซื้อทีเนี่ย
ไม่ได้นับเลย ไม่เคยนับเลยนะ
ต้องใช้คำว่าซื้อเยอะมากมายเพราะว่าบางทีเราเหมาโกดังเขา
โอ้
แล้ว ตอนที่ผมเริ่มเก็บใหม่ๆเนี่ยในโกดังเนี่ยไม่มีของของเล่นที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นของตกยุคแล้วราคาไม่แพงถูกแสนถูกเหมือนกับเขาก็ยินดีที่เราจะให้ขนเอาออกจากโกดังเขาที่เขาเก็บเป็นสต็อกทิ้งเอาไว้เพราะเขาเคยออกเลขายเขาก็ขายไม่ได้เขาบอกขายไม่ได้แต่พอเรามาทำพิพิธภัณฑ์แล้วกลายเป็นของมีคุณค่าใครๆก็อยากดู
อืม อ๋อ อ่า ขายไม่ออก อ่า
ครับ
ครับอ๋ออันนี้เข้ามานี่เป็นของเก่า
ครับ ครับ
นะของเก่าทั้งสิ้น
ครับ ตุ๊กตาก็เป็นของเก่าอ่ะ
นี่นี่ของโบราณ
ฮะ ของโบราณครับ
สำหรับประจำบ้านนะ
ครับของโบราณที่เป็นวิถีแบบของคนไทยนาฬิกาโบราณ
ครับ
ข้าวของเครื่องใช้โบราณ
ครับ
จะอยู่ในอยู่อยู่อยู่ผมจัดผสมกันอยู่กันกับของเล่นเพราะว่า
อ่า
เหมือนกับผมทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยเหมือนผมทำเปิดบ้านของผมให้คนเข้ามาเที่ยวชมบ้านของเราดังนั้นผมจะจะไม่แบ่งเขาเรียกสัดส่วนและหมวดหมู่ชัดเจนเพราะว่าถ้าเราแบ่งสัดส่วนและหมวดหมู่ชัดเจนเนี่ยของจะไม่ค่อยน่าสนใจเพราะสีสันของเก่ากับของใหม่เนี่ยเอาของใหม่เข้าไปปนเนี่ยจะทำให้ของเก่าเนี่ยดูสวยและมีเสน่ห์สูงขึ้นครับ
อ่า อ่า ครับ ดึงทำให้ของเก่านี่มีค่าขึ้น
ใช่ใช่ครับทำให้เหมือนมีชีวิตขึ้นมาครับ
ครับ นี่นาฬิกานี่ อย่างเรือนนี้เนี่ย
เป็นเป็นร้อยปี
นั่นสิ
ชิดชิดร้อยปีครับ
นะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ของหาง่ายๆละ
ฮะต้องเป็นบ้านของคนที่มีฐานะหรือคหบดี
ครับมีฐานะบ้านขาบดีเจ้านายชั้นสูง
ครับผม ครับผม
นะฮะ
ครับ
เนี่ยนาฬิกาลูกตุ้มเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีจำหน่ายแล้ว
ในนาฬิกาไขลานเดี๋ยวนี้ก็ใส่ถ่านหมดแล้วครับนาฬิกานี้
ครับไม่มีแล้ว ครับ หมดยุคหมดสมัย
ครับ
โอ้ โอ้ อ่าอันนี้ก็รุ่นนี้ก็แปลกเนี่ยไม่เคยเห็น
ครับเป็นหุ่นยนต์ใส่ถ่านครับ
อ่าไม่เคยเห็น
ของเล่นใส่ถ่านนะมีอายุประมาณหกสิบปี
หกสิบปีมาแล้วนะ
โลกของฮะประวัติศาสตร์ของของเล่นใส่ถ่านเนี่ย
ออ
ผลิตปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบปีแรกนั้นถ้าถึงเป็นปัจจุบันเนี่ยประมาณหกสิบปีแล้วครับ
อนี่อะไรครับอาจารย์ไม่เคยเห็น
เหมือนกับเป็นเครื่อง ถ่ายถ่ายมันเป็นโลฟิล์มแล้วก็มีมีตัวส่องด้านซ้ายขวาแต่ใช้การไม่ได้แล้วครับ มันติดหมดแล้วครับ
คือใช้ทำอะไรครับ
กลไก ไว้ไว้ถ่ายภาพยนตร์ที่เป็นฟิล์มเล็กๆน้ำเตยอันเล็กๆอะครับ
โอ้ รุ่นสมัย
รัชกาลที่เจ็ด
รัชกาลที่เจ็ดนะ
ฮะรัชกาลที่เจ็ดครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ย กล้องถ่ายภาพยนตร์
ฮะเหมือนเป็นถ่ายใช่ครับกล้องถ่ายภาพยนตร์ครับครับ
กล้องถ่ายภาพยนตร์ มือถือ
มือถือต้องใช้มือแล้วหมุนนะฮะ
อ่าใช้มือแล้วหมุนเอา
ครับ
เอ๊ะนี่ระฆังอันนี้อะไรครับเนี่ย
ระฆังอันนี้เป็น
น่าสนใจ
เป็นระฆัง ที่ผมได้มาจากตลาด ขายของเก่าแต่ตามช่องต่างๆที่เขาเรียกช่องกระจกเนี่ยจะเป็นรูปเทพพนม
อ่า เทพนม เออ
ระฆังใบนี้ยังไม่ได้ลั่นและล้าวยังกังวานอยู่ครับ
นั่นสิฮะผมน่าสนใจระฆังใบนี้
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะ โอ้ นี่เป็นเครื่องเงินตราอะไรต่างๆ
ครับ พวกเงินพวกปากกาเก่าพวกข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ
ของพวก
ที่ติด
อ๋อ
เครื่องหมายกระดุมอะไรเนี่ยผมก็จะใส่ปนเอาไว้เหมือนกับเราบ้านเรามีตู้แล้วเราก็ใส่ข้าวของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่ใช้ประดับฮะ
เอาเก็บเอาไว้
ที่จะไปทำงานหรือจะเอาไว้ใช้
ครับ
สำหรับเกี่ยวกับทำเอกสาร
นี่ รัชกาลที่ห้า
ครับอันนี้ทำย้อนยุคครับ
ทำย้อนยุคนะ
ฮะไม่ถึงยุคท่านครับ
โอ้แล้วนี่นาฬิกาก็นาฬิกาเก่าทั้งนั้นเนี่ยพวก
ใช่ครับนาฬิกาพกของเจ้านายยุค่เก่าครับ
เอ อสำหรับนาฬิกาเขาเรียกอะไรแขวน
ฮะเหน็บ
เหน็บ
อ่ามีสายลอยแล้วก็
มีสาย
ฮะ นาฬิกาพก
โอ้ สะสมเหลือเกินนะครับเนี่ย
ครับ
แล้วช่วงอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ไปหาซื้อมาด้วยราคาสูงไหม
ไม่สูงครับสมัยก่อนนั้นน่ะจะมากับพวกตู้ไม้ และอยู่ในลิ้นชัก และในตู้นี้จะมีหนังสือ แล้วพอดึงลิ้นชักมาเนี่ยก็จะมีพวกนาฬิกาพวกกระดุมพวกปากกาพวกขวดหมึกติดมาด้วยแต่เขาไม่ได้คิดเป็นสตังค์ด้วยเพราะเราซื้อตู้เขาก็จะยกพวกนี้ไปเลยเพราะเขาไม่ได้ใส่ใจเขาก็คิดว่าอยู่เขามานานมันไม่ใช่นาฬิกาแบบสมัยใหม่ไม่มีคุณค่าเขาก็ให้สมัยก่อนนั้นนะพอซื้อตู้ใบหนึ่งเนี่ยของที่ติดมากับตู้เนี่ยเป็นของมีค่ามากกว่าตู้อีกแต่คนเขาก็ให้
อ๋อติดมาด้วย อ่า อ่า ให้ไปเลย ใช่
โดยที่เขาไม่สนใจบางทีมีเหรียญเงินตาโบราณอย่างอย่างในหลวงรัชกาลที่หกเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่หกในเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นเหรียญบาทอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็คิดว่าบาทเดียวไม่มีค่าอะไรแต่แท้ที่จริงเป็นของมีคุณค่ามาก
ไม่มีค่า แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นของมีคุณค่า
ใช่ครับใช่ครับ
นี่มาถึงยุคนี้นี่นี่
ฮะ เครื่องเล่นแผ่นเสียง
โอ้โห
<laughs> อันนี้ยังอันนี้ยังเป็นของเล่นสำหรับเด็กนะครับ
ครับ
เป็นเท่ากับเทียบแล้วเหมือนกับของเล่น ของเล่นอันเนี้ยเล่นเล่นแล้วมีเสียงจริงเพราะมีลำโพง
อ่า
แล้วก็มีเข็ม
อ่า
ใช้แผ่นครั่งแบบโบราณนะครับ
อ่า
เนี่ยคนคน
นี่นี่ของเล่นโบราณเลยอันนี้
ใช่ครับ
พวกโบราณอันนี้ของเล่นโบราณ
ใช่ครับ ของเล่นโบราณ
สมัยผมเด็กไม่มีปัญญาเล่น
ฮะ
เพราะของพวกนี้มันมีราคา
ใช่ครับเด็ก
เหมาะสำหรับเด็กของผู้มีอันจะกิน
ครับบางทีเด็กไม่ได้เล่นเพราะมันมีราคาแพงแพงเกินไป
พ่อแม่ซื้อเอามา มีสตางค์ก็เปิดฟังกัน
ครับ แต่เสียงก็ถ้าเรามาฟังตอนสมัยใหม่นี่ก็เพราะน่ารักดีนะครับอู้อี้อู้อี้อู้อี้
ครับ นี่ สวยงาม
<laughs> ครับผม
ของเก่าดี
ครับ
นะฮะอาจารย์ครับ
ครับ
เครื่องบินลำนี้เนี่ย
ฮะ
มัน
มันมันเป็นรูปแบบจำลองเครื่องบินยุคแรกๆเหมือนกับพวกอ่าตระกูล
นั่นทีฮะ
ของวินเบอร์ไลท์ออวินไลท์ทำแล้วก็เป็นเครื่องร่อนขึ้นไปด้วย
อ่า
พอมาตอนหลังเนี่ยลำเนี่ยเป็นของเล่นสังกะสีก็จริงแต่เขาทำย้อนยุคเหมือนกันกับเครื่องบินยุคแรกๆครับอันนี้ไม่ได้เก่าแบบ
อ่า นี่
original ครับเครื่องบินลำนี้ครับ
อ่าแต่ว่ามันบินได้ฮะ
อันนี้อันนี้ใช้เป็น mobile แขวนอย่างเดียวครับ
ออกแขวนอย่างเดียวนะ
ฮะ อันนี้เหมือนกับ
เป็นโชว์แขวนโชว์อ๋อ
เป็นของโชว์ครับเป็นของโชว์ครับ
อ๋อผมนึกว่ามันจะบินได้ โอ้ <laughs> นี่
กาน้ำร้านใหญ่ๆเลยนะครับ ชงชา
<laughs> นี่นี่สำคัญนะ
ครับ ครับอันนี้เป็นเห็นเป็นวิถีหมดเลยอันนี้ก็คนจีนใส่ปิ่นโตใส่ของไว้สำหรับไปไหว้
กาใบเนี่ย ใช่ อ่า ใช่ เว อ่า
อันนี้เช่นหมากของคนอีสานที่มีลายเหมือนลายผ้า
อ่า
ดังนั้นของที่วางให้เห็นเนี่ยมันเป็นของวิถีที่ผ่าน
อ่า
คนใช้ แล้วก็เป็นวิถีชีวิตจริงๆที่เราเคยดำเนินชีวิตและใช้ของเก่ากัน
อันนี้สำคัญมาก
ครับ
ผมก็ดูในหนังนะ
ครับครับ
ในหนังนี่จะมีอยู่ตลอดเวลาที่บรรดา เจ้านายที่เวลาจะไป เสวยอะไรที่ไหนเนี่ยเขาจะใส่เข้าไปในหนังโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังจีน
ครับ ครับ อย่างจีนครับ
แล้วนี่ก็รู้สึกว่าจะมาจากเมืองจีนมั้งอันนี้เนี่ย
ครับ เพราะลายลายเขียนเนี่ยยังเป็นเหมือนกับเขาเรียกพู่กันแบบจีนนะครับ
ครับ ครับอันนี้นะฮะ
ครับ เป็นกำมะลอ ลงรักแล้วก็เพ้นสีทอง
มีค่ามากอันนี้
ครับผม
นะ
ครับ
นี่ตุ๊กตาตัวนี้ใช่ไหมที่มีอายุราวๆสองร้อยปี
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าหน้าเป็นกระเบื้อง และในพิพิธภัณฑ์ที่ในยุโรปเนี่ยก็เป็นของพิเศษของเขาเหมือนกัน
อ่า
และลำตัวเนี่ยจะเย็บด้วยผ้าแต่อัดขี้เลื่อยลงไปใส่อยู่ในในลำตัวของตุ๊กตาแล้วก็เย็บติดกันกับกระเบื้องที่เป็นพอร์เซเลนดังนั้นตุ๊กตาที่เป็นกระเบื้องเนี่ยจะเป็นของหายาก
อ่า อ่า
ทั้งหมดในจำนวนนักสะสมของเล่นเนี่ยครับ
เออแต่ทีนี้อาจารย์ไปได้มายังไงอะตัวเนี้ย
ได้ในกรุงเทพครับคุณยายคนหนึ่ง ให้แต่คุณยายอ่ะอายุเก้าสิบกว่าเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
อ่า
แล้วคุณยายบอกว่าพ่อของคุณยายได้ไปต่างประเทศไปยุโรปแล้วก็ เอากลับมาแล้วตอนเด็กๆเขาเคยได้เล่นและเขาเก็บรักษาไว้แล้วมันก็คงอยู่แบบเนี้ย จนกระทั่งพอเห็นผมเก็บของเล่นแล้วผมก็ตามซื้อตรงตามบ้านคนตามร้านค้าขายส่งจนเจอคุณยายคุณยายก็เลยบอกว่า ขายให้แต่ให้เก็บรักษาไว้ให้ดีตัวนี้คุณพ่อเขาซื้อให้เขาเล่นแต่พอมาเราเรามาดูทางวิชาการจากหนังสือเกี่ยวกับ งานสะสมของเล่นตุ๊กตาตัวนี้ก็จะมีอายุ ปีคศหนึ่งพันแปดร้อย กว่ากว่า ดังนั้นก็สองร้อยกว่าปีครับ
สองร้อยกว่าปี แล้วเขาขายให้เท่าไหร่
ถูกมากครับไม่กี่ร้อยบาทครับ
<laughs>
ถ้าเป็นถ้าเกิดอยู่ในระบบของการประมูลก็จะแพงมาก ครับ
แล้วมีคนเคยดูแล้วเขาเคยสะดุดใจมั้งไหม
พวกพวกคนต่างชาติจะสะดุด
เขาจะรู้
คนต่างชาติครับแล้วคนต่างชาติก็จะสะดุดกับตู้เหล่านี้ที่เป็นของเล่นเซลลอยด์ก็จะใช้คำว่า Amazing สำหรับพิพิธภัณฑ์ที่นี่ว่าทำไมหาแล้วเอามาสะสมรวมกันไว้ได้เยอะมาก
อืม
แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ซื้อที่ต่างประเทศเลยผมซื้อจากการผ่านการเล่นของคนไทยโบราณทั้งนั้นดังนั้นคนไทยในซีวิไลนะครับได้เล่นของเล่นเท่าเทียมกับคนต่างชาติเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเจ็ดสิบปีที่แล้วแปดสิบปีที่แล้วมีจำนวนมาก ของของส่วนใหญ่จะซื้อได้ในกรุงเทพครับ
อ่า แล้วทีนี้ไอ้อันนี้แหละครับ
ครับ
เครื่องเล่นต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในขวดแก้ว
นั่นน่ะเป็นความมหัศจรรย์ละสิครับผมก็แหมท้าทายที่สุดเลยว่าตอนบรรจุลงไปเนี่ยจะต้องมีที่คีบลงไปแล้วเอาไปจัดเป็นองค์ประกอบอยู่ในขวดเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์อวดกันนะครับเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยครับผมว่าคนโบราณก็มีวิธีพลิกแพลงที่จะ
จะอ่า
อวดกันว่าเขาสามารถทำได้
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์ครับมหัศจรรย์เอาของเล่นเซลลอยใส่ลงไปในขวดได้
เออเอาใส่เข้าไปในขวดเนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้ ไอ้ตู้นี้เป็นตู้สำคัญซะด้วยนะ
ครับผม
เออ ทีนี้ก็ อันนี้สำคัญมาก
ครับผม
นะฮะ
ในหลวงตอนทรงพระเยาว์
นั่นดิ
ขี่ ทรงขี่จักรยานเล่น
คันนี้
แต่ไม่ใช่คันนี้ฮะคันนี้เหมือนกับเป็นของที่ยุคสมัยเดียวกันที่เราเราได้มา
ไม่ใช่คันนี้ อืม
แล้วผมก็เลยได้รูปรูปโบราณรูปนี้แบบนี้คนเอามาให้เราก็เลยใช้เหมือนกับ อ้างอิงว่าของเล่นยุคสมัยพระองค์ท่านทรงตอนทรงพระเยาว์ได้เล่นแบบนี้
ก่อนนี้มันเป็นอย่างนี้ เพราะแต่ก่อนนี้ยางตันหมดเนี่ย
ครับผม
ยางตันนี่ก็ยางตัน
ครับอย่างตันครับ
นะฮะ
ครับ
เออนี่มีคันเดียวที่เห็นเนี่ย นะ
น่ารักเชียวนะครับ
ผิดจักรยานสมัยใหม่
ครับ
ผิดกันเลย
ครับ และแข็งแรงไม่ไม่ไม่ทำให้เกิดอันตรายด้วยเพราะล้อข้างหลังบังคับไม่ให้รถล้ม
นะฮะ เออ เออนี่ผมเคยเห็นอันนี้ นะฮะ นี่ก็เป็นของเก่าที่
ครับ
สมัยโบราณทั้งสิ้น
ครับของเก่าครับ
พายนี่สวยงามมากแล้วก็มีลายลวดลายต่างๆซึ่งเชื่อว่าเป็นของเจ้านาย หรือไม่ฉะนั้นก็เป็นฝีพาย นักพายของเรือ อย่างเช่นเรือ พระสุวรรณหงส์อะไรพวกนี้สมัยก่อนนะ เป็นของโบราณโบราณ อืม แล้วอาจารย์ไปได้มาอย่างไงครับเนี่ยอันอย่างเงี้ย
ที่ร้านขายของเก่าในอยุธยาเนี่ยเขาก็จะได้มาทีละชิ้นสองชิ้น แล้วเราก็ใช้เวลาต่อเนื่องนานๆมา พอรวมกันแล้วก็ได้หลายได้หลายชิ้นครับ
แล้วพายสมัยก่อนกับพายสมัยนี้ไม่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
นี่ของเขาเป็นรูป พายเรียว
ครับ
นะฮะซึ่งกินน้ำแต่ว่าไม่หนักแรง
ไม่หนัก ไม้ไม้พายก็เบาครับ แล้วก็สปริงเหมือนจะยืดหยุ่นอ่ะไม่หักง่ายครับ ไม้ไม้โบราณดีมากครับ
เออ เนี่ยแล้วมีลวดลายไหมก็แสดงให้เห็นถึงว่า ใช้ในราชการ สำคัญสำคัญ
ครับ
นะฮะ
ครับ
หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นของ เจ้านายชั้นสูง ซึ่งบางทีท่านก็เอามาพายเรือเล่นนะ ในรอบวังของท่านอะไรพวกนี้เนี่ยนะ โอ้อันนี้สะสมอันนี้แจ๋ว เก็บไว้ได้สวยงามดี
ขอบขอบพระคุณครับ
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นข้างบน
ครับ ไปดูเรือป๊อกแป๊ก
ไปดูเรือป๊อกแป๊กสักทีหนึ่ง
อย่างที่อาจารย์ประสานอยากดู เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ครับครับครับเชิญนะเชิญอาจารย์
ครับ ครับ เชิญอาจารย์ครับ
<laughs>